รีวิวเครื่องเล่นเทปหูหิ้วนะครับ ตัวเล็กนะครับ AIWA นะครับ ตัวนี้โมเดล RM-31 นะครับ ใช้งานได้เต็มระบบไฟ 220 โวลต์บ้านเรานะครับ มีสายไฟแถมให้ตรงรุ่นนะใช้ถ่านได้นะฮะถ่าน4ก้อน ถ่านไฟฉายบ้านเรา4ก้อนนะครับ ใช้งานได้ปกติล้างถ่านสะอาดเอี่ยมทดสอบให้เรียบร้อยนะครับ ใช้ถ่านได้นะถ่านไฟฉายบ้านเราเลยนะครับ มีสายไฟแถมให้ตรงรุ่นหัวกลมนะครับ สายไฟยาว 2 เมตรนะครับเสาวิทยุไม่หักไม่งอ เครื่องสภาพดีสภาพสวยนะครับ มีรอยนิดหน่อยตามกาลเวลานะฮะ สินค้ามือสองงดดราม่า จะมีรอยขีดข่วนตรงลำโพงแค่นี้เองนะครับ ระบบเทปเต็มระบบนะครับ วิทยุเต็มระบบถึงคลื่น108บ้านเรารับได้ทุกคลื่นของบ้านเรานะครับระบบวิทยุก่อนนะครับ เริ่มมาทางขวานะฮะ เราทดสอบ AM นะครับ
ปลาเย็นนะครับก็เปิด
อันนี้ AM นะครับ
ทอดผ้าป่าตามแต่กำลังศรัทธาของผู้สูงอายุ
AM รับได้ทุกคลื่นปกตินะครับของบ้านเราเลย
ที่มีปัจจัยพอพูดถึง L-arginine เนี่ยนะครับ
เริ่มมาขวาสุดเป็น FM นะครับ
มันเป็น
เลยจาก 92 เมกะเฮิรตซ์มาขีด1ขีด2ขีด3นี่คือเป็นโหมดทีวี ก็คือถึงคลื่น108 บ้านเรานะครับ จะไล่จาก 93 ถึง 108 นะครับ
ฉันเองยังรัก
บางคนก็ยังไม่เข้าใจนะฮะ เพราะวิทยุเทปที่มาจากญี่ปุ่นจะเป็นไล่อย่างนี้นะฮะ
ฟังซิไปยังไม่ถึงแก่
เดี๋ยวทดสอบอาจจะวิทยุลงเทปนะครับ
เอาแต่น้อยๆ
กด play บน
นะ
record นะครับ
ก็เล่าถึงเรื่องวิญญาณของอาจารย์ที่เชียงราย
ตัวนี้เสียงดีครับลำโพงตัวนี้ฟังตัวนี้ใหญ่นะครับ
เล่าให้สั้นไปเลยเพราะเรื่องนี่มันยืดยาว
ตัวเล็กเสียงใหญ่พกพาง่ายนะครับไปทุ่งไปนาได้สบายเลยนะครับใส่ถ่านได้พกพาได้เสียบไฟบ้านเราได้นะครับ
เขาอยากจะมาปฏิบัติทำกรรมฐานที่วัดหวนแน่นอน จิตปักเลยเตรียมกระเป๋าสองลูก
เสียบไฟบ้านเรานะครับ ไฟ 220 โวลต์บ้านเรามีสายไฟแถมให้เรียบร้อยนะครับ
เตรียมเป้เตรียมน้ำร้อนน้ำชาเตรียมเสร็จ ก็ต้องมาเนี่ยเขามีแฟนอยู่คนหนึ่ง
ทดสอบฟังนะฮะ หูฟังเสียงออกปกตินะครับ ทดสอบให้ทุกอย่างแล้วนะครับ กอซ้ายกอขวาปกติทุกอย่าง
ถึงเรื่องวิญญาณของอาจารย์ที่เชียงราย
อันนี้ที่อัดจาก วิทยุเมื่อกี้นะครับ
เล่าให้สั้นไปเลยเพราะเรื่องนี่มันยืดยาว
ภาพดีเลยนะครับ
เขาอยากจะมาปฏิบัติทำกรรมฐานที่วัดหวนแน่นอนจิตปักเลยเตรียมกระเป๋าสองลูก
เสียงดีฮะตัวนี้เสียงดีมาก เครื่องสวย
เตรียมเป้เตรียมน้ำร้อน
ต่อไปฟังระบบเทปนะครับ กอซ้ายนะครับ กอขวานะครับ ได้หมดนะครับ ระบบอัดได้หมดนะ
白い花が咲いてた。ふるさとの遠い夢の日。さよならと言ったら黙ってうつむいてたお下げ髪。
สายพานใหม่นะฮะ ไม่หย่อนไม่ยานนะฮะ auto stop นะครับ
あの時。
โอเคนะครับ ก็จบการรีวิวขอบคุณครับ